สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็นำขุนแผนประทับกุมารทองของหลวงพ่อกล้ายนะครับ แล้วก็เป็นการปลุกเสกนอกวัดของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับ ที่ทุกคนได้ชมอยู่นะครับ ก็คือ ขุนแผนประทับกุมารทองของหลวงปู่กล้ายวัดหงส์รัตนารามครับ ฝั่งธนบุรี พระรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าออกที่วัดศรีจันทร์นะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ทันยุคของท่านเนี่ยหลายรูปครับมาร่วมปลุกเสกเป็นจำนวนมากครับ อย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ หลวงพ่อกวยวัดบ้านแค หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับ แล้วก็หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงงัว หลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง หลวงพ่อกาบวัดวรจันทร์ หลวงพ่อถินวัดป่าเลไลครับ แล้วก็หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก มีหลวงพ่อสมวัดดอนบุผาครับ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก หลวงพ่อหลุ่นวัดเสาธงทองเป็นต้นนะครับ พระขุนแผนรุ่นนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เพราะว่าทันยุคของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่านมากๆนะครับ แล้วก็แต่ละท่านเนี่ยถือว่ามี เวทมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ วัตถุมงคลหลายๆอย่างที่พระเกจิอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยมีการจัดสร้างล้วนแล้วแต่เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาครับ มีประสบการณ์ มีพุทธคุณที่สูงมาก ปัจจุบันครับราคาบูชากันเนี่ยค่อนข้างที่จะ แพงมากๆครับ พระขุนแผนรุ่นนี้นะครับมีการรวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ครับ หลวงพ่อก้านเนี่ยนะครับท่านสร้างพระเยอะมากครับ แต่ท่านเนี่ยไม่เคยมีการจัดสร้างพระขุนแผน สาเหตุที่ท่านมีการจัดสร้างพระขุนแผนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเนี่ยท่านมีการอุปถัมภ์วัดศรีจันทร์ครับ เวลาที่ท่านมาพักที่วัดศรีจันทร์เนี่ยมีอยู่คืนหนึ่งท่านฝันประหลาดครับว่ามี พระผู้เฒ่ามาเข้าฝันท่านบอกว่าให้ไปเอาผงที่วัดตาล ซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นวัดล้าง เหลือแค่เจดีย์กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ นอกจากนั้นก็เป็นบ้านเรือนอาศัยของชาวบ้านทั้งหมด แต่หลวงพ่อก้านนะครับท่านก็ยังวางเฉย ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง เพราะมันถือว่าเป็นความฝันนะครับผม พอฝันครั้งที่สองเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอีกครับ ท่านก็เริ่มเอะใจว่า เอ๊ะจะไปเอาดีหรือไม่ดีครับ จนมีวันหนึ่งท่านไปพักที่วัดศรีจันทร์ แล้วก็มีฆราวาสอายุมากครับ ขึ้นมาหาท่าน เพราะเจอท่านปุ๊บ ก็พูดตำหนิว่าท่านนี่ทำไมถึงดื้อนัก บอกให้ไปเอาของดีก็ไม่ยอมไปเอา ไปเอาซะนะ ของดีแบบเนี้ยมีอยู่จริง ฆราวาสนั้นก็เดินลงกุฏิไปทันทีครับ สำหรับหลวงพ่อก้ายนั้นนะครับผมมาโดนคนแก่นะครับ มาติเตียนขนาดนี้ก็เกิดความงุนงงครับ พอได้สติก็รีบเดินลงกุฏิไป หลวงพ่อก้ายท่านก็งุนงงนะครับ ว่าอยู่ดีๆก็มีคนแก่มาติเตียนขนาดนี้ ก็พอตั้งสติได้ครับ ท่านก็เลยรีบลงกุฏิเพื่อจะไปสอบถามเอาความกับฆราวาสท่านนั้นครับ ปรากฏว่าไม่เห็นแล้ว บริเวณวัดเป็นที่กว้างนะครับ ต่อให้วิ่ง หรือเดินก็ต้องเห็นหลังบ้าง แต่นี่ไม่เห็นเลยครับ ทำให้หลวงพ่อก้ายนะครับ พอท่านได้สติครับ ท่านก็นึกถึงหลวงปู่คง ปรมาจารย์ขุนแผนครับ ท่านจึงดำเนินไปเอาผงที่วัดล้าง พอได้ผงมาแล้ว ท่านก็คิดในใจว่าผงนี้แหละ เป็นผงศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่หลวงปู่เนี่ยคงเนี่ยท่านได้มอบให้ ในสมัยนั้นนะครับ ขุนแผนกุบ้านกลางเนี่ยยังหาบูชากันง่ายนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนที่แตกหักจำนวนมาก วัดศรีจันทร์เนี่ยห่างจากวัดบ้านกลางนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นเอง หลวงปู่ใกล้นะครับ จึงได้เก็บพระขุนแผนที่ชำรุดบ้าง ไม่ชำรุดบ้างเนี่ยนะครับ มาบดเก็บไว้เป็นตุ่มมังกรเลยก็ว่าได้ครับ หลวงปู่ใกล้นะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งมากครับ ศพของท่านเนี่ยไม่เน่าเปื่อยเลยครับ ท่านได้บรรจงเขียนผงวิเศษอีกห้าชนิด ภายในกุฏิของท่านอีกสามปีกว่าครับ ท่านได้นำผงพุทธคุณทั้งหมดเนี่ยใส่โอ่งและปลุกเสกต่อไปอีกยาวนานครับ เมื่อสำเร็จแล้วก็ได้นำผงวิเศษของหลวงปู่คงกับผงของพระกุวัดบ้านกลาง รวมกับผงวิเศษของท่านที่เขียนขึ้น สร้างเป็นพระขุนแผนพายกุมารขึ้นครับ หลวงปู่ใกล้ได้ปลุกเสกอยู่หลายปีครับ ท่านสร้างพระเนี่ยมีทั้งเนื้อผงและก็เนื้อดินเผา และผงมวลสารต่างๆของท่านนะครับ ก็มีทั้งผงของสมเด็จโตวัดระฆังครับ ผงพระขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ ผงของหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ผงจากกุวัดตาลครับ ผงของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์ครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน ผงของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง ผงของหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพลี ผงของพระครูใบดีกาเกี้ยงวัดสุทัศน์ครับ ผงของท่านที่ลบและเขียนเองครับ ดินจากสถานที่ต่างๆ เช่นดินปิดรูหนูนะครับ รูปู ดินลังหมาล่าที่ปิดหูตาจมูก ปากของพระ อิทธิมงคลต่างๆ นอกจากนี้นะครับยังมีผงของหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณิมิตรนะครับ ผง ผงของหลวงพ่อแช่มนะครับ วัดนวลนรดิศ ผงของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ผงของสมเด็จพระสังฆราชป๋าวัดโพท่าเตียน ผงของอ่าพระวัดพับครับ แล้วก็ดินหนองช้างตายกิ่งอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ดินเจ็ดโป่งเจ็ดท่า ผงตะไบพระกิ่งของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ ที่พระครูปรุงเนี่ยท่านมีการมอบไว้ให้ ส่วนเนื้อชินนะครับที่ท่านจัดสร้างพระเครื่องเนี่ยก็จะได้จากพระของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับ แล้วก็ตะปูสังฆวานรจากขุนโพที่นำมาถวาย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือว่านยานะครับ พระเกจิอาจารย์สมัยก่อนที่สำคัญก็จะมีเรื่องของว่านยาที่ศักดิ์สิทธิ์และเกสรดอกไม้ร้อยแปดครับ ดินขุยปูและดินปลาไหลเผือก ผสมปูนเปลือกหอยกล้วยและน้ำตาลตำนะครับ ผสมทั้งหมดจนละเอียดครับ ได้ที่แล้วจึงกดเป็นพิมพ์พระเครื่องขึ้นมา พระของท่านเนี่ยมักจะใช้วิชานะครับ เตโชกสิณก็คือกสิณไฟนี่แหละครับ ปลุกเสก จึงมีสีขาวดำแดงนะครับ ท่านสร้างพระจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ จึงเลิก การจัดสร้างเนื่องจากว่าท่านเริ่มชราภาพแล้วครับ ในสมัยนั้นต้องบอกเลยนะครับ หลวงพ่อถินวัดป่าเลไลเนี่ยท่านดังมาก แต่ในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยท่านยอมให้กับหลวงพ่อใกล้องค์เดียวครับ ต่อมาหลวงพ่อใกล้เนี่ย ได้นำพระทั้งหมดเนี่ยไปให้พระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นนะครับ ปลุกเสกที่วัดหงส์บ้าง วัดศรีจันทร์บ้างครับ หรือคราวใดมีพิธีปลุกเสกใหญ่ ท่านก็จะนำเข้าร่วมพิธีด้วยครับ จนขุนแผนประทับกุมารทองของหลวงปู่ใกล้เนี่ยนะครับ พระเกจิอาจารย์หลายรูปครับ พูดเกี่ยวกับพระขุนแผนของท่านครับ อย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะเนี่ยวัดประดู่ฉิมพีได้กล่าวว่า พระของหลวงพ่อเนี่ยนะครับผมเสกไม่เข้าเลยนะ แน่นด้วยพุทธคุณจริงๆ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับ ได้พูดกับหลวงพ่อใกล้ว่าขุนแผนของพระครูเนี่ยพอๆกับพระกุเลยนะ นะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกได้บอกกับลูกศิษย์ที่ถามท่านถึง พระขุนแผนรุ่นนี้ว่า เป็นอย่างไรบ้าง ท่านบอกว่าดีมากจ้ะดีมาก หลวงพ่อเต๋ นะครับ ได้พูดกับหลวงปู่ใกล้ว่า หลวงพ่อครับ พระของหลวงพ่อใกล้เนี่ย พระของหลวงพ่อเสกเต็มหมดแล้ว ไม่มีที่ว่าง ผมจึงลงวิชาตุ๊กตาทองเนี่ยให้นะครับ เพราะที่ที่ใต้เนี่ย เป็นกุมารทองนอนอยู่ ขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีประสบการณ์มากมายครับ โดยเฉพาะเด่นมากๆเลยในเรื่องของเมตตามหานิยมครับ มหาเสน่ห์ ค้าขายนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องของความรักเป็นที่สุด แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยได้ ขนาดมีเรื่องเล่าประสบการณ์ว่าเด็กโดนรถชนเนี่ยยังไม่เป็นไร คนขาขาดร่างกายพิการครับใช้พระขุนแผนรุ่นนี้บูชายังได้เทพีสงกรานต์เนี่ยมาหลงรักมาเป็นเมีย ธุรกิจเสื้อผ้าใกล้เจ๊งนะครับบูชาพระขุนแผนรุ่นนี้ของหลวงพ่อกล้ายครับ กลับฟื้นตัวขึ้นมาอย่างเป็นที่ประหลาดใจของคนที่พบเห็น ขุนแผนประทับกุมารทองของหลวงพ่อกล้ายครับไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมหรือพระที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดของ เกจิอาจารย์และมวลสารเลยครับดังนั้นเนี่ยถือว่าใช้แทนพระกุได้เลยครับเพราะส่วนผสมต่างๆอย่างที่ผมแจ้งไปเนี่ยเป็นสุดยอดจริงๆนะครับโดยเฉพาะขุนแผนกุบ้านกลางซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของขุนแผนแล้วก็มีราคาที่สูงนะครับความสวยงามเนี่ยจะมีราคาที่สูงมากและมีประสบการณ์มากมายตอนผมเด็กๆเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงขุนแผนเนี่ยผมจะรู้จักแต่เพียงว่าขุนแผนบ้านกลางเพราะถือว่ามีประสบการณ์มีพุทธคุณสูง ทุกวันนี้นะครับขุนแผนรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าของหลวงพ่อกล้ายเนี่ยหายากแล้วครับ แล้วก็พระขุนแผนรุ่นนี้ต้องบอกว่าหมดจากวัดไปนานแล้ว เมื่อมีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขานกันก็จะมีผู้คนเนี่ยนะครับไปที่วัดอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่าประสบการณ์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาดที่มีหนังสือพิมพ์บางฉบับเนี่ยมีการนำข้อมูลของขุนแผนหลวงพ่อกล้ายเนี่ยไป บอกกล่าวให้กับประชาชนได้รับทราบกันทั้งประวัติการจัดสร้างทั้งพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกทั้งประสบการณ์ต่างๆจากผู้ที่บูชาแล้วพบเจออะไรบ้าง หลวงพ่อกล้ายเนี่ยท่านยังได้ศึกษาวิชาจากอาจารย์ท่านอื่นอีกหลายองค์ที่ทราบนะครับอย่างเช่นหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน พระสังวรานุวงศ์ชุ่มวัดราชประสิทธารามนะครับและยังทันหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลังจากที่ท่านได้มีการร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆแล้วเนี่ยนะครับหลวงพ่อกล้ายเนี่ยท่านก็ได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีจันทร์ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของท่านครับแล้วก็ได้เมตตาช่วยเหลือชาวบ้านที่ทุกข์ร้อนนะครับที่มาอาศัยใบบุญของหลวงพ่อกล้ายเนี่ย ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับทั้งยังช่วยเรื่อง ยาการรักษาสมุนไพรต่างๆถือว่าเป็นพระขุนแผน อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและจับตามองมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็มีหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็พระกิ เกจิอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยก็มีการกล่าวถึงการ ปลุกเสกนะครับทั้ง อัดพลังเข้าไปนะครับแน่น แล้วก็มีการลงเรื่องของกุมารทองต่างๆไว้ในขุนแผนรุ่นนี้ด้วยนะครับแล้วก็ลักษณะของขุนแผนเองพระเครื่องขุนแผนเนี่ยก็มีความสวยงามบางทีถ้าเรียกเป็นพระขุนแผนบ้างเป็นขุนแผนบ้างก็อย่าโกรธนะครับเพราะบางทีเนี่ยมีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า ขุนแผนไม่ใช่พระไม่ควรเรียกผมก็จะพยายามที่จะไม่พยายามไปเรียกพระแต่บางทีมันติดปากมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับก็อาจจะต้องขอประทานโทษด้วยครับบางทีก็อาจจะขอเรียกเป็นพระขุนแผนเลยแล้วกันนะครับด้วยความนับถือ พระเครื่องแล้วก็นับถือพระเกจิอาจารย์ต่างๆที่มีปลุกเสกก็ถือว่า พระขุนแผนเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับเป็นวัตถุแทนที่หลวงพ่อท่านได้เมตตาปลุกเสกให้เป็น ที่เหมือนกับว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นเครื่องรางพระเครื่องในการที่จะปกป้องคุ้มครองให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็มีเมตตามหานิยมกับผู้คนที่ได้พบปะ พูดคุยกันนะครับให้เขาเมตตาเรานะครับจะทำการสิ่งใดก็จะได้ประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เป็นเจ้าของ พระที่นำมาโชว์ด้วยนะครับผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาในเรื่องของการนำมา เผยแผ่ในเรื่องของการให้เช่าบูชานะครับแต่นำมาให้เห็นว่านี่เป็นพระเครื่องขุนแผนของหลวงพ่อก้ายที่ปัจจุบันเนี่ยหาชมได้ยากแล้วนะครับเผื่อว่ามีพี่ๆบางท่านเนี่ยมีติดที่บ้านอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งรุ่นเนี่ยที่มาใช้บูชาได้เลยครับเพราะถือว่าด้วยความสวยงามด้วยพุทธคุณด้วยความเก่าเนี่ยถือว่าครบเครื่องจริงๆครับแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยปัจจุบันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับพระเครื่องเครื่องรางเนี่ย จะมีประสบการณ์ก็ต่อเมื่อผู้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยนำมาบูชานำมาติดตัวนะครับนำไป สถานที่ต่างๆที่เราไปทำกิจกรรมนะครับเราเดินทางเราทำงานแล้วเราอาราธนาพุทธคุณในการที่จะ ช่วยดูแลปกปักรักษาคุ้มครองภัยนะครับหรือในเรื่องของการเจรจาซื้อขายการทำงานให้ผู้ใหญ่เมตตาเรา เมื่อเรามีการนำมาบูชาแล้วเนี่ยพุทธคุณก็จะออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็พบเจอกับประสบการณ์ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับนำมาลงใน Facebook ใน Google ให้ทราบข้อมูลกันก็ขออนุญาตนำข้อมูลพวกนั้นเนี่ยมาบอกกล่าวกับพี่ๆเพื่อนๆให้ได้รับทราบกันนะครับว่าพระขุนแผนรุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพบเจอหรือว่ามีโอกาสได้พบเห็น คนที่นำมาให้เช่าบูชาเนี่ยก็ รีบเก็บเลยครับอย่าปล่อยข้ามไปเพราะถือว่าเป็นสุดยอด ของพระขุนแผนจริงๆครับเพราะเนื่องจากมวลสารต่างๆที่นำมาเป็นส่วนผสมแล้วนะครับถือว่าสุดยอดมากๆยิ่งเป็นพระ ขุนแผนที่ชำรุดแตกหักของกุบ้านกลางเนี่ยผมถือว่าเป็นสุดยอดมากๆครับไม่ต้องมีมวลสารอย่างอื่นเลยแค่ พระเครื่องขุนแผนรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าพระเกจิอาจารย์รุ่นก่อนเนี่ยได้มีการปลุกเสกไว้ดีแล้วนะครับได้มีการอัดพุทธคุณไว้เต็มที่แล้วเมื่อนำมาบดผสมเป็นส่วนผสมทั้งมีผงของสมเด็จโตมีดินจากสถานที่ต่างๆที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับขั้นตอนต่างๆเนี่ยของหลวงพ่อก้ายเนี่ยเหมือนกับของหลวงพ่อกวยเลยครับในการที่จะจัดหา วัตถุต่างๆที่เป็นมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาเป็นส่วนผสมและถือว่านี่เป็นขุนแผนสำหรับพี่ๆเพื่อนๆได้หลายท่านที่มีความรักชอบในพระเครื่องที่เป็นลักษณะของขุนแผนนี่ถือเป็นพระขุนแผนที่สวยงามมาก ถ้าเป็นผมเนี่ยผมสังเกตตรงกุมารทองจะจำไว้เลยนะครับก็นะครับมันจะตรงขากุมารทองเนี่ยจะเด่นและชัดเหมือนกับตัว X นะครับเวลาที่ไปพบเจอเนี่ยอย่างน้อยก็จะได้ทราบที่ไปที่มานะครับแล้วก็มีลักษณะคล้ายกับพระขุนแผนของหลวงพ่อก้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เก็บไว้บูชาเลยครับเพราะบางทีเนี่ย พระเครื่องหรือเครื่องรางสมัยก่อนเนี่ยบางทีเราไม่รู้จักนะครับจนกว่าปัจจุบันเนี่ยการสื่อสารต่างๆเทคโนโลยีต่างๆมันก้าวไกลครับก็มีการแชร์กันมีการบอกกล่าวกันให้เราได้รับทราบว่านี่เป็นของพระเกจิอาจารย์ท่านไหนเป็นผู้จัดสร้างนะครับแล้วก็มีมวลสารอะไรบ้างที่นำมาจัดสร้างแล้วก็พุทธคุณต่างๆแล้วยังมีการบอกกล่าวถึงเรื่องของ พระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกด้วยครับบางทีเราไม่ทราบเลยอย่างเช่นถ้าเราไปพบเจอเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าท่านหลวงปู่โตด้วยไม่ทราบว่ามีหลวงพ่อกวยท่านปลุกเสกด้วย แต่วันนี้ครับเมื่อมีการนำข้อมูลมาเผยแผ่ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับผมเห็นแล้วมีหลวงพ่อกวยด้วยและพระเครื่องพวกนี้เหมือนกับเราก็อาจจะเคยผ่านตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราศรัทธาพระเกจิอาจารย์ท่านไหนที่มีการบอกกล่าวไปนะครับหรือเราอยากได้ไว้บูชาเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองเนี่ยนะครับหรือครอบครัวครับนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งพระเครื่องของพระเกจิอาจารย์ที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยได้รู้จักกันครับเผื่อบางทีเนี่ยมีพี่หลายท่านโชคดีที่ปู่ย่าตายายนะครับหรือพ่อแม่ของเราเนี่ยได้รับ มาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้รับมาจากตกทอดมาจากปู่ย่าตายายเอาไว้บนหิ้งไว้ในกระป๋องไว้ในต่างๆที่มีการเก็บเอาไว้สำหรับคนสมัยก่อนนะครับเผื่อว่าเคยผ่านตาเราแล้วเราก็หยิบวางวันนี้ครับกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลี่ยมกันน้ำขึ้นคอได้เลยครับนำพุทธคุณมาไว้บูชาครับพุทธคุณจะได้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเราอาราธนาให้เราผ่านสิ่งต่างๆไปได้ขอให้ธุรกิจต่างๆของเราโชคดีให้เรามีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ามานะครับถึงจะไม่ร่ำรวยก็อย่าให้ขาดมือหรืออย่าให้พบเจออุบัติเหตุต่างๆที่มันร้ายแรงกับตัวเราหรือครอบครัวครับจากหนักก็ขอให้มันกลายเป็นเบาครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมขอตลอด บางทีเราจะอยู่รอดปลอดภัยตลอดมันก็ไม่ใช่นะครับ บางทีมันต้องมีเรื่องของอุบัติเหตุ ผมก็จะขอเสมอว่าเวลาผมเดินทางไปที่ทำงาน หรือจากที่ทำงานกลับมาบ้านเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ แล้วก็ถ้ามันจำเป็นจะต้องมีอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยก็ขอหนักให้กลายเป็นเบา ประสบการณ์มีมากมายเรื่องของการขับรถไปทำงานเนี่ยผมเจอนะครับ แต่เราเป็นคนทำคลิปครับ บางทีเล่ามาก มันกลายเป็นเรื่องโม้ กลายเป็นเรื่องโกหก ก็เอาไว้พี่ๆเพื่อนๆประสบนะครับ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังดีกว่า ทุกการแชร์ประสบการณ์เนี่ยผมเชื่อหมด เพราะผมถือว่าผมก็มีแบบนั้นเหมือนกัน บางทีก็เกือบตาย มันก็รอดมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับ ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ บางทีมีของดีอยู่ที่บ้านแล้ว แต่แค่เรายังไม่ทราบที่ไปที่มาเท่านั้นเอง ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรูปของพี่ๆทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆข้อมูลด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ